ทำไมไม่กินน้อยๆออกกำลังกายก็ผอมแล้วทำไมต้องไปเจ็บตัวทำไมต้องไปฝืนธรรมชาติที่เขาให้มาถ้าผ่าไปแล้วเกิดอะไรขึ้นจะเป็นยังไงอันนี้คือคำถามที่มี่เชื่อว่าทุกคนที่กำลังจะผ่าตัดกระเพาะและปรึกษาครอบครัวหรือคนรอบข้างเจอแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะชีวิตดีขึ้นมากเลยค่ะถ้าเทียบกับเมื่อก่อนตอนที่น้ำหนัก100 กว่าโล ช่วงสัปดาห์แรกนะคะหลังจากออกจากโรงพยาบาลนะคะคุณหมอยังจะให้เรากินอาหารเหลวเป็นซุปใส แล้วก็เป็นโปรตีนทางการแพทย์นะคะ เราจะกินแบบนี้ไปประมาณ14วันจากที่เราเคยกินข้าวเราเคยกินน้ำหวานเคยกินอะไรที่มันเยอะๆพูนๆอย่างเงี้ยพอออกไปอ่ะทุกอย่างเหมือนตัดวงจรชีวิตเลยก็ว่าได้เพราะว่า หิวแค่ไหนก็กินได้ไม่เกิน5คำ มีค่ะก่อนออกจากโรงพยาบาลจะมีนักโภชนาการของทางโรงพยาบาลเอาเอกสารและมาแนะนำการใช้ชีวิตการปรับตัวการกินการดูแลตัวเองก่อนที่เราจะกลับบ้านค่ะ แผลผ่าตัดดีมากเลยค่ะเพราะว่า14 วันแรกอะค่ะหมอนัดมาเปิดแผลมี่มาตามนัดทุกครั้งที่หมอนัดมี่จะมาตามนัดนะคะเพื่อติดตามอาการแล้วก็หลังจากกลับบ้านเราก็ต้องดูแลตัวเองด้วยนะคะใช้ครีมทาแผลลบรอยแผลเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วย ตอนนี้มี่ผ่าตัดครบ3 เดือนแล้วนะคะน้ำหนักลดลงไป22 กิโลค่ะตอนนี้คือคล่องตัวมากเลยค่ะการเดินการใช้ชีวิตต่างๆก็คือดีขึ้นมากล่าสุดมี่ไปทำบุญมาค่ะเดินขึ้นบันได300ขั้นได้แบบสบายๆเลยซึ่งอันนี้คือสิ่งที่มี่ไม่เคยทำมาก่อนและไม่เคยคิดจะทำด้วยค่ะแต่ว่าตอนนี้มี่ทำได้แล้วตอนเดินขึ้นไปอะค่ะเดินไปคิดไปว่าจะไหวไหมจะรอดไหมก็เดินไปพักไปอะค่ะยาดมยาหมองก็คือจัดเต็มเพราะกลัวว่าตัวเองจะไม่ไหวแต่ว่า ด้วยแบบเขาเรียกว่าอะไรด้วยสปิริตของความเป็นแม่ค่ะลูกเดินขึ้นไปก่อนแล้วแล้วก็เรียกมาม่าสู้ๆมาม่าสู้ๆอย่างเงี้ย เราก็เลยมีกำลังใจเดินไปด้วยความคล่องตัวของเราด้วยมันก็เลยไม่ได้ทำให้เราเหนื่อยหอบโอ้มีความสุขมากเลยค่ะคิดย้อนไปเลยว่าเราคิดไม่ผิดเลยที่เราเลือกลดน้ำหนักและเราก็คิดไม่ผิดเลยที่เราขึ้นมาถึงตรงนี้ได้ตอนปรึกษาหมอค่ะหมอให้คำแนะนำมาแล้วก็แจ้งมาแล้วว่าหลังผ่าเราจะเจอกับอะไรบ้างและส่วนใหญ่ 80% น่ะจะเจอเหมือนกันค่ะ เปลี่ยนค่ะ <laughs> เช่นคำถามของคนรอบข้างที่เราเคยเจอว่าจากเมื่อก่อนนะคะ พอตอนน้ำหนักเรา100กว่าโลเขาก็จะแบบเอ้ยทำไมอ้วนจังเฮ้ยท้องอีกแล้วหรออะไรอย่างเงี้ยตอนนี้เจอกันเขาก็จะเปลี่ยนคำถามเป็นว่าเฮ้ยทำไมดูดีขึ้นดูผอมลงไปทำอะไรมาอะไรอย่างเงี้ยพอคำถามเปลี่ยนมุมมองเราเปลี่ยนทัศนคติเราก็เปลี่ยนไปเลยส่วนไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของมี่เปลี่ยนแน่นอนค่ะ หลักๆเลยคือเรื่องอาหารแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรเมื่อก่อนเราไม่เคยเลือกกินแล้วเราก็คิดว่าเรากินอะไรได้เราก็กินเราก็กินกินเยอะด้วยแต่พอตอนนี้เราคิดเราจะกินอะไรเราก็คิดว่า อันนี้มีแป้งไหมหมอห้ามนี่อะไรอย่างเงี้ยอันนี้กินได้หรือเปล่าอุ้ยปลาร้าของดองต้องงดกี่เดือนอันนี้คือข้อสำคัญเลยคืออยากให้ทุกคนทำตามคำแนะนำของหมอดีกว่าค่ะ ตัดค่ะแน่นอน ตัดแน่นอนค่ะเพราะว่าก่อนหน้าที่เราจะตัดสินใจผ่าตัดกระเพาะลดน้ำหนักเนี่ยเราได้พยายามลดน้ำหนักด้วยตัวเองทุกวิถีทางและเราก็ได้ปรึกษา จากหมอหลายๆคนแล้วก็จากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนที่เคยมีประสบการณ์มาทุกๆด้านในเรื่องของการลดน้ำหนัก การผ่าตัดกระเพาะคือวิธีสุดท้ายที่มี่จะทำและมี่ก็ได้สัญญากับตัวเองแล้วก็บอกกับตัวเองว่าการผ่าตัดกระเพาะครั้งนี้จะเป็นการลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายในชีวิตของมี่ค่ะต่อให้วันนี้พรุ่งนี้หรืออีก1ปี2ปีข้างหน้ามีคนมาถามมี่ว่าคิดดีแล้วใช่ไหมที่ผ่าตัดกระเพาะคิดถูกใช่ไหมมี่ยังตอบคำเดิมว่ามี่คิดดีและคิดถูกมากๆค่ะ มี่อยากฝากถึงคนที่กำลังคิดอยากจะผ่าตัดกระเพาะและกำลังผ่าอยู่นะคะจากประสบการณ์ของตัวเองนะคะอยากให้ทุกคนเข้ามาปรึกษาคุณหมอก่อนค่ะก่อนที่เราจะตัดสินใจด้วยตัวเองแล้วก็ฟังคนรอบข้างเพราะตัวมี่เองก็เป็นคนที่ประสบปัญหาโดยตรงเหมือนกันก่อนผ่าก็เราก็จะเจอคำพูดที่อาจจะทำร้ายจิตใจเราบ้างหรือคำถามที่ไม่น่ารักกับเราบ้างก็อาจจะเป็นแบบไปผ่าทำไมทำไมไม่กินน้อยๆออกกำลังกายก็ผอมแล้วทำไมต้องไปเจ็บตัวทำไมต้องไปฝืนธรรมชาติที่เขาให้มา ถ้าผ่าไปแล้วเกิดอะไรขึ้นจะเป็นยังไงอันนี้คือคำถามที่มี่เชื่อว่าทุกคนที่กำลังจะผ่าตัดกระเพาะและปรึกษาครอบครัวหรือคนรอบข้างเจอแน่นอนค่ะเพราะฉะนั้นเราอย่าเอาคำพูดเหล่านั้นมาบั่นทอนจิตใจตัวเองนะคะอยากให้ทุกคนก้าวข้ามความกลัวแล้วก็ขีดจำกัดของตัวเองเข้ามาปรึกษาคุณหมอเข้ามาฟังคุณหมอเฉพาะทางผู้คนที่เขามีประสบการณ์ด้านนี้โดยตรงให้ความรู้แล้วก็คำแนะนำดีกว่าค่ะว่าถ้าเราไม่ผ่าเราจะเป็นยังไงกับโรคที่เราเป็นอยู่แล้วก็ความเสี่ยงของโรคในอนาคตที่จะเกิดขึ้นกับคนน้ำหนักเยอะ แล้วก็ข้อดีของการที่ได้รับการผ่าตัดแล้วว่าผ่าตัดแล้วชีวิตเราจะเป็นยังไงเราจะเป็นยังไงหลังจากนี้โลกทุกวันนี้ค่ะเขาไม่เลือกเพศไม่เลือกวัยไม่เลือกอายุเด็กหรือผู้ใหญ่คนแก่สามารถเป็นได้เหมือนกัน ใจความหลักๆของสุขภาพก็คือการดูแลตัวเองค่ะ กินดี นอนดี เราก็จะสุขภาพดีนะคะ การไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐค่ะ